ยสาธุค่ะ สาธุค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ ขอให้รวยๆเฮงๆต้อนรับปีใหม่ ขอให้โชคดีตลอดปีเด้อไอเด้อ เพราะว่าไอ้ทัดเรารับปีใหม่ต้อนรับปีใหม่แล้วดวงเฮงต้อนรับปีใหม่เนาะ พรุ่งนี้ไป โอ้มื้ออื่นยังบ่ทันรู้อยู่บ่ว่าสิไปทางใด อนันดากับสาวคำลี พิลาวงเรื่องสบายดีหลวงพระบาง อ่าป้องเบิ่งแต่พู้นละเรื่องประมาณนั้นแหละ แล้วก็มีเรื่องหนึ่งอิหยังเนาะสบายดีปากเซเนาะป้องเบิ่งแต่โดนพู้นหลายปีแล้ว <laughs> ตอนนี้ผู้ใดเก็บสาดเก็บเสื่อหนีเบิด <laughs> เหลือแต่ซุมเจ้าหกคนเด้อ <laughs> เขาเจ้าเก็บสาดเก็บเสื่อหนีข้อยเบิด <laughs> ตอนนี้ปองไลฟ์มาสองชั่วโมงกว่าเลยเด้อปองก็สิลงเวทีเด้อปองก็สิไปหา หาจอกหน้าร้านก่อน <laughs> ขอบคุณทุกคนเนาะที่เข้ามาเบิ่งเนาะขอบคุณในถาดเด้อขอบคุณหลายๆเนาะที่ให้ทำบุญนำเนาะมื้ออื่นเนาะขอบคุณหลายๆเด้ออ้ายเด้อผู้ใดอยู่นี่นี่ก็ไปหาอาบน้ำแล้วก็ไปนอนกันเด้อหรือไม่ก็เป็นโซเข้าดาวนำ <laughs> นำสาวๆเนาะ <laughs> ขอบคุณหลายๆเนาะที่เข้ามาเว้าเป็นหมู่กันเนาะ เพราะบ่เหงาเนาะ <laughs> เขาเจ้าไปไสเบิดแล้วซะปอง <laughs> หุบสาดหนีไปเบิดแล้วเด้อไอ้วุฒิเด้อ ขอให้มีความสุขตลอดปีใหม่นี้เนาะ สิ่งใดที่มันบ่ดีจากปีเก่าก็ขอให้ถิ่มไปจากปีเก่าเนาะ ถิ่มไปนำปีเก่าเนาะ สิ่งใดที่มันบ่ดี สิ่งใดที่มันเลวร้ายเนาะ ก็ให้มันหายไปกับปีเก่าปี สองพันยี่สิบ เนาะ ต้อนรับปีใหม่ สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยความรวยเนาะ ความดีเนาะ แล้วก็สุขภาพแข็งแรงปลอดภัยจากโควิดกันเบิดสุผู้สุคนเด้อ ขอให้มีแต่ความสุขตลอดปีใหม่นี้เนาะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆเนาะ ขอให้ทุกคนมีความสุข ร่ำรวยร่ำรวยเนาะ สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยความรักความสุขเนาะ ร่ำรวยเงินทองเนาะ คิดอิหยังหวังอิหยังก็ขอให้สมหวังทุกๆคนเนาะ <laughs> ขอให้มีความสุขแล้วก็นอน นอนหลับฝันดีนะทุกคนนะ แล้วก็เข้า ไผสิไปเข้าดาวบ่อนใดกะ <laughs> อย่าลืมหุบสาดหุบเสื่อไปนำเนาะ <laughs> เดี๋ยวมันสิบ่มีบ่อนนอนเนาะ มันสิบ่มีบ่อนนั่งเนาะ หุบสาดหุบเสื่อไปจองหน้าร้านเด้อ ขอบคุณหลายๆเนาะที่เข้ามาเบิ่งมาแยงกันเนาะ แล้วก็สุดท้ายแล้วก็ขอ สวัสดีปีเก่าเนาะ อำลาไปพร้อมกับปีเก่าเนาะ เจอกันปีหน้าเนาะ เจอกันปีหน้าเด้อพี่น้องเด้อ เจอกันปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนาะ ถ้าจังมาพ้อหน้ากันใหม่เนาะ ขอบคุณหลายๆเนาะสำหรับมื้อนี้เนาะ ขออำลาไปกับปีเก่า สองพันยี่สิบ เลยเด้อทุกคน เจอกันปีหน้า สองพันยี่สิบเอ็ด ค่อยมาเจอกันใหม่เนาะ ขอบคุณหลายๆที่ยังหักยังแพงหักแพงแบ่งปันกันเนาะ ปีใหม่นี้ขอขอให้ร่ำรวยร่ำรวยกันทุกๆคนเด้อ ไปแล้วเด้อ บ๊ายบายทุกคน